สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ โอ้โหตั้งแต่ผมเล่นนกเขาใหญ่มานะครับตัวนี้ตอนขันโยนนะครับ ได้ยินเป็นหลิวนะครับหลิวหลิวเสียงกลาง นะครับวันนี้พาเบอร์หนึ่ง พาเบอร์หนึ่งประจำค่ายมาจับเลย หลิวเสียงกลางนะครับนี่สู้กันประมาณสี่ชั่วโมง นะครับไปลุ้นกันนะครับว่าจะติดไหม มีอ่างคำสองคำ เป็นนกหลิวเจ้าพุทโธนะครับเรียกเจ๊กหัวโต โกโกโอ้โห ผมขนลุกสู้เลย ผมเอาเบอร์หนึ่งมาจับเลย นะครับยังเรียกอยู่นะครับ นกต่อเรียกอยู่ครับ แต่ตัวนี้ก็เบอร์หนึ่งโคตรหมานของผมเลย ขยับเข้าไปแล้วครับ โอ้เจ้าที่เจ้าทางคอยลูกได้เถอะ เย็บเย็บ เรียบร้อยครับผมไปลุ้นกันครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ครับผมพลาดต้นต้นขี้เหล็กครับผมเรียบร้อยครับ โอ้ ขอให้เป็นหลิวตันครับผมได้ยินเป็นหลิวตัน โอ้ดีใจมากครับ โอ้เรียบร้อย โอ้ โหดีใจมากโอ้โหหลิวตันเจ้าพุทโธ นะครับเจ๊กหัวโตนะครับโกโหโกโอ้โหคารมครบเครื่องเลย ดีใจครับผม โอ้โห เก่งมากลูกนะครับนกต่อเรียกอยู่ครับผม โอ้โหเบอร์หนึ่งมาจับเลยเอาเจ้าคารมจัดมาจับเลยวันนี้ โอ้โหคารมไม่พอนะครับตัวนี้โคตรหมานเลย โอ้โหดีใจครับขอวิ่งก่อนนะครับ กลัวนกมันบาดเจ็บโอ้โห หลิวตัน เจ๊กหัวโต โอ้โหคารมโคตรหนาเลยครับ โอ้โหนี่ครับต้นขี้เหล็กครับ โอ้โหดีใจมากครับผม โอ้ โอ้เจ้าที่จัดให้ผมแล้ว <laughs> โอ้ เรียบร้อยโอ้นี่ครับนี่ โอ้เก่งมากลูก นะครับนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลงดูตัวนกก่อนนะครับเดี๋ยวผม เอานกให้ลงดูก่อน โอ้ขอให้เป็นหลิวตันเถอะแต่ได้ยินเป็นหลิวครับผมตันตึกเลย เดี๋ยวผมจะนกลงก่อนนะครับ โอ้เก่งมากลูก โอ้ นี่ครับผมเรียบร้อย โอ้ เจ้าพุทโธครับผม โอ้ โอ้ ดีใจ โอ้สำเร็จแล้ววันนี้ โอ้โห โอ้ โอ้โหเก่งมากลูก โอ้โห นี่ครับดูกันชัดๆเลย โอ้ ตอนเข้ามาตอนขันโยนเป็นหลิวเสียงกลาง นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหลุดไหม นะครับได้ยินขันสี่ห้าคำตามตึก นะครับแล้วก็ เป็นนกเจ้าพุทโธครับเรียกแจ็คหัวโตโอ้โห โกโก้เจ้าพุทโธโกโก้โอ้โห โอ้นี่ครับโอ้โหลายสวยด้วยนี่ครับ โอ้สุดยอดเลย โอ้ขอบคุณเจ้าที่ครับผมก็ขอเจ้าที่เขาครับเนี่ยให้ได้ โอ้โห โอ้โหเนี่ยครับตัวนี้ขังลืมครับขังลืมตัวเนี้ยโอ้โหสุดยอดครับขังลืมเลย โอ้โห นี่ครับ เจ้าคารมจัด โคตรหมานนะครับ เบอร์หนึ่งประจำค่ายเลยตัวเนี้ยโคตรหมานเลย นะครับที่ผมโพสต์ขายไปวันนั้นนะครับ โอ้นี่ครับผม โอ้โห สวยมากครับผมขออนุญาตจับนกเข้าถุงก่อนนะครับ โอ้ขอจับเข้าถุงก่อนนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมาก ครับผม